สนองเขาหน่อยได้ไหม
อ้าวได้ถ้างั้นเราไปดูภาพข่าวว่าของจริงนั้นเป็นอย่างไร
พระจตุพรเขาบอกไงข่าวมีครับดูข่าว
เออประหยัดสิ่งที่เราจะพูดด้วยซ้ำนะดูจากภาพข่าวเลยนะอ้าวเชิญครับ
เออ
ตอนนี้เนี่ย คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กับคณะรัฐมนตรี จะมีการแถลงข่าว ประกาศ คาดว่าจะประกาศ พระราชกำหนดฉุกเฉินที่นี่ที่ทำเนียบแห่งนี้ ตอนนี้จะมีการแถลงข่าวที่กระทรวงมหาดไทย เราจำเป็นที่จะต้องไม่ให้มีการแถลงข่าวก่อนพี่น้อง เราจะเป็นที่ต้องไป ขัดขวางไม่ให้มีการแถลงข่าวพี่น้องครับใครจะไป มหาดไทยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าพระลานรูปตรงมาเออที่สามมาลังเรื่องนะฮะ ไปรถจอดที่นั่นนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมพาไป นะครับไปเหมือนเดิมไปที่เราไปสตช เหมือนนะครับไปครับ คือวันนี้ถ้าเขาประกาศได้เนี่ยนั่นหมายถึงว่าเขาก็จะต้องสลายเราวันนี้ นะครับดังนั้นเราต้องไปประกาศเราต้องเข้าไปที่มหาดไทยแล้วไม่ให้มีการแถลงข่าวเด็ดขาดพี่น้องไปครับเชิญครับผมไม่มีเวลาแล้วครับเชิญนะครับใครจะไปเชิญเลย
เราจะปิดล้อมศาลากลาง และเราจะไล่ล่าอภิสิทธิ์ไม่ให้อยู่ในประเทศของเรา
ตามหาอภิสิทธิ์ให้เจอวันนี้ ตามหาไอ้เทพให้เจอ ตามหาไอ้ห้อยให้เจอ แล้วจับมันมาที่นี่ครับ และคอคนได้เหมือนกันเลยและกระผูกคอคนได้เหมือนกันเลย
พี่น้อง มันใช้ปืนกลอูซี่ยิงพี่น้องเราตายไปสองศพส่งโรงพยาบาลตายไปหนึ่งศพนะ เนื่องจากเราเห็นตัวนายอภิสิทธิ์เราบอกว่าเราจะต้องเอานายจิตมาแลกกับจตุพรกับอริสมันเราถึงจะยอม พอเราบุกจะไปจับตัวอภิสิทธิ์มันก็รัวปืนกลใส่พวกเราแล้วนะ
มึงบังอาจมากไอ้อภิสิทธิ์วันนี้อย่าว่าแต่บ้านมึงบ้านครอบครัวมึงพี่น้องมึงต้องไปรับ
พี่น้องครับ ผมต้องขออภัยพี่น้องที่ทำพี่น้องไปตายกับพี่น้องครับผมขออภัยพี่น้องคนที่ทั้งประเทศ ผมไปหรือเปล่าผมไม่มีอาวุธเพียงแต่ผมจะเข้าไปถามนายจิตว่าคุณเอาอริสมันกับจตุพรไปไว้ที่ไหนเราต้องการตัวเราที่มาแต่มันกลับใช้อาวุธที่พวกเราเลย
ตรงภาพข่าว
ภาพข่าวพี่จะชี้ให้ดูจุดๆเป็นจุดๆนะครับ จุดแรกแกนนำหนึ่งคนบอกว่าไปขัดขวางการแถลง ไม่ให้มีการแถลง
คุณสุพร อัฏฐาวงศ์
ไปกันเดี๋ยวนี้ผมจะพาไป
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นจะเป็นแดงเทียมได้ไหม
อืม
นะ ต่อไปอีกคนหนึ่ง
ครับ
นะบอกว่าต้องไล่ล่าอภิสิทธิ์ให้ได้
วิภูแถลง เป็นคนพูด
อ่า ส่วนอีกคนหนึ่งบอกว่าไปตามอภิสิทธิ์ให้เจอตามไอ้ห้อยให้เจอตามเทพแล้วเอามาแขวนคอ
อดิศรเพียงเกต
อ่าฮะ และในภาพนั้นนายกอยู่ในรถชัดเจนตั้งแต่ตอนขึ้นรถตอนนั่งในรถนะฮะ และไม่ว่านายกจะอยู่หรือไม่อยู่ถามว่ากริยาขว้างตัวหนอนไม้ทุบ ขว้างปลาแล้วก็เอากระถางดอกไม้ใหญ่ๆขว้างไปตรงนั้นเนี่ย ต่อให้นายกอยู่หรือไม่อยู่นั่นก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแน่นอนเพราะมันเหมือนประสงค์จะเอาชีวิต
ไม่ว่าคนนั้นจะชื่ออภิสิทธิ์หรือชื่ออะไรก็ตาม
หรือชื่ออะไรก็ตามนั่นคือการประสงค์เอาชีวิต
อืม
กริยาที่ทำนะฮะแล้วการไปแย่งปืนจากเจ้าหน้าที่
อืม
อันนั้นไม่ควรซึ่งคนคนนี้
เขาบอกว่าแดงเทียม
พี่เห็นเขาในภาพข่าวอื่น เขาจะยืนอยู่ติดกับแกนนำเวลาที่ปรึกษาหารือกันอยู่เสมอจะมีภาพนั้นบ้างหรือเปล่า
คนเสื้อดำที่เมื่อกี้เนี่ย
อ่าฮะ
ที่ถือปืนอูซี่แล้วก็ถือเนี่ยนะครับ
พี่เห็น อ่าพี่เคยเห็นเขายืนอยู่หลังแกนนำ
อ้าวถ้าอย่างนั้นเราลองไปดูกันว่าเขาไปยืนอยู่หลังแกนนำคนไหนบ้าง คือคือภาพคนนี้ใช่ไหมครับ
ภาพตอนที่เขาไปเอาปืนอ่าฮะใช่
ครับอ้าวลองไปดูที่ครับ
นี่ไง น่ะ
อ่า
น่ะเห็นไหม
ภาพนี้เป็นภาพที่ยืนอยู่หลังพลเอกพันลบแล้วก็เสแดง
ใช่ อ่าฮะ
โอ้และภาพนี้นะครับ
ภาพนั้นอยู่หลังบิ๊กจิ๋ว
คนที่ยืนดำๆที่ยืนอยู่หลังพลเอกชวลิต
ใช่
โอ้ ตกลงคนนี้เป็นแดงเทียมเขาบอก
ถ้าเป็นแดงเทียมแปลว่าคนคนนี้เก่งมากแฝงตัวเข้าใกล้แกนนำได้ขนาดนั้นโดยที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายเสื้อแดงนั้นไม่สามารถกันออกไปได้นี่ถ้าเกิดคนคนนี้ทำระเบิดพลีชีพนี่ตายกันหมดทั้งเสื้อแดงเลยนะ
อ๋อหรือว่าพลเอกชวลิตเสแดงทั้งหลายนี่แดงเทียมหมด
อาจจะแฝงตัวเข้ามาก็ได้นะ
เออถ้าเขาบอกว่าพวกนี้แดงเทียมนะ
อ่าก็แปลว่าพลเอกพันลบก็เป็นแดงเทียมที่เอาคนนี้เข้ามาด้วย
โอ้ทั้งหมดที่เทียมหมด
เขาร่วมกันเทียมเลย
และทำเพื่ออะไรถ้าร่วมเทียม
โอ้ยเป็นมือที่สามเพื่อสร้างสถานการณ์ให้คนเกลียดชังเสื้อแดง
อืม มีตอนหนึ่งเขาพูดถึงว่า อดีตเลขานายกในขณะนั้นเป็นเลขานายกรัฐมนตรีคุณนิพนธ์พร้อมพันธ์
อ่า อ่าอ่าคุณนิพนธ์อ่า